ที่สัตหีบชนบุรีค่ะกู้ภัยรับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดบาดเจ็บในบ้านหลังหนึ่งที่ภูตาหลวงคุณยายมีวิธีเข้าไปช่วยเหลือโดยการเอาเชือก ค้องที่ข้อเท้าแล้วดึงตัวให้หลุดและคุณยายเรียนรู้จาก YouTube ในวัย82ปีคุณหม้ายังนะครับคุณจับหม้ายยังหม้ยังเกจะลงแกถอยหลังเลยแกแกวมือไปจับรางน้ำเพราะนั่นะมือหยีกับรางน้ำเลยบ้าเลยหมัดวิ่งกอาเมาเชือกแล้วคล้องขาแกแต่แคาลงมาแกก็หลดตุ้มังมาว่า คุณต้อทำ CPR เป็นได้แหรืองที่าดจยกาโเปล่จคน่วยคน่นแงไฟอยู่ใช่ไหเรียกใครดีเปมัวรบ้าัไฟกันอยนีปาก็ทำอยี้ป้าก็ไม่รู้่าป้ากทำของป้าไปลุกขึ้นั่งลุกได้ไหมลุกขึ้นั่งคุณยาชืเหียมบอกที่บ้านเนี่ยไฟรัดวงจรเลยจ้างช่างสมศักดิ์มาซ่อม แต่ช่วงกำลังย้ายของบนหลังคาลงมามือไปจับอารางน้ำส่งรงไยาบาลสัตหีบเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วคุณยายกายสิทธิ์จริงๆ